หงุดหงิดเพราะเจอคนน่ารำคาญทำไงดีนะคะโอ้โหคุณรู้ไหมว่าอันนี้เป็นปัญหาโลกแตกนะไม่ว่าจะเจอคนที่เราไปหาจะเจอคนในที่ทำงานคือคนเนี่ยร้อยแปดพันเก้าถูกไหมแล้วเราก็ไม่อยากจะหงุดหงิดกับการที่เราต้องไปหงุดหงิดกับคนอื่นนะคุณรู้ป่ะวิธีการง่ายนิดเดียวเวลาคุณหงุดหงิดเนี่ยมันนำพามาสู่ความคิดที่ไม่สร้างสรรค์ด้วยนะคือทุกครั้งที่คุณหงุดหงิดมันเป็นการดึงความคิดลบเข้ามาและยิ่งคิดต่อไปยิ่งคิดลบๆกับคนคนนั้นต่อไปยิ่งดึงเอาขยะเข้ามาอีกเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นวิธีแก้ของนิดหน่อยจะให้ในคลิปนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหงุดหงิด stop ความรู้สึกนั้นหยุดความรู้สึกนั้นทันทีห้ามคิดต่อเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยิ่งคิดต่อคุณเหมือนยิ่งเอาขยะมาใส่ตัวเองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นวิธีแก้คือหาข้อดีของคนคนนั้นให้ได้สามข้อนับถอยหลังสิบวินาทีพร้อมกันทำพร้อมกันเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหงุดหงิดนึกถึงเขาหยุดอารมณ์โกรธของคุณแล้วคิดดูซิว่าเฮ้ยคนนี้เอาอคติออกไปเขามีข้อดีอะไรถ้าสมมติเราเป็นเขานะบางคนจะคิดหาข้อดีของคนคนนั้นไม่ออกเพราะชอบไปเอามุมมองของตัวเองเพราะฉะนั้นลองเป็นคนนั้นเลยลองเป็นคนนั้นแล้วคิดดูดีว่าเขามีข้อดีอะไรบ้างที่มันทำให้เขาเติบโตมาได้ถึงทุกวันนี้มันไม่มีทางนะที่ใครจะไม่มีข้อดีแล้วเติบโตมาได้ถึงทุกวันนี้มันไม่มีทางทุกคนมีข้อดีของตัวเองเพราะฉะนั้นลองเอาไปใช้ดูแล้วคุณจะรักคนรอบข้างมากขึ้นจริงๆแล้วบางทีที่คุณหงุดหงิดอะถ้าเราหยุดความหงุดหงิดนั้นได้มันก็จบใช่ไหมแต่เราดันชอบเอาความคิดเห็นของตัวเองไปต่อยอดซึ่งมันเป็นความคิดเห็นในทางลบอะพอคุณไปต่อยอดกับของคนนั้นคนนี้คุณยิ่งเหมือนเพิ่มขยะให้ตัวเองมันมันเป็นเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์คุณจะคิดอะไรไม่ค่อยออกแล้วก็จะทำงานที่สร้างสรรค์ได้ยากมากเอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นได้ยากมากเพราะมัวแต่คิดเรื่องลบเพราะฉะนั้นนิดหน่อยมีอันนึงเปิดหน้านี้มาพอดีเลยนิดหน่อยเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้เป็นวิธีการเทคนิคเอาขยะออกจากหัวแล้วเป็น flowchart แบบนี้เลยนะคุณรู้ไหมที่สมองคุณคิดลบอ่ะมันไม่ได้เพราะอยู่ๆคุณก็เป็นนะมันมีที่มาที่ไปมันมาจากเรื่องไม่เป็นเรื่องไม่ใช่บอกว่าคุณเป็นคนไม่ฉลาดไม่ใช่นะไม่ใช่บอกเป็นคนคุณเป็นคนขี้หงุดหงิดคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนจริงๆไม่ใช่มันมาจากแค่เรื่องบางเรื่องที่คุณเก็บสะสมไว้แล้วไม่ได้เคลียร์มันออกจากสมองนิดหน่อยมีสอนในนี้แบบละเอียดมากมีเวิร์กช็อปให้ทำตามด้วยสามารถที่จะ list ออกมาแล้วค่อยๆเอาขยะในหัวของคุณออกไปแล้วพอคุณเอาขยะในหัวของคุณออกไปใช่ปะคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณมีข้อดีคุณมีของดีความคิดคุณเจ๋งๆเยอะแต่คุณดันเอาความคิดของคุณเอาสมองของคุณไปโฟกัสกับเรื่องที่ผิดเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้นะคะ Best Year Ever จริงๆมันสวยมากเลยใช่ไหมมันเป็นหนังสือที่ถูกทำขึ้นมาที่นายออกแบบเองข้างหน้าปกเพื่อให้คุณวางตรงไหนของบ้านก็สวยแล้วก็ข้างในมีประโยชน์ด้วยไม่ใช่แค่หนังสือโชว์อย่างเดียวแล้วข้างในมีแปดวิชาไอ้ที่นิดหน่อยพูดเมื่อกี้เป็นแค่วิชาบทเล็กๆในนั้นเองแต่นิดหน่อยมีแปดวิชาที่โรงเรียนไม่ได้สอนที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดชีวิตและที่สำคัญก็คือเรื่องการฉลาดทางด้านอารมณ์การแก้ปัญหาทางด้านจิตใจการหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณไม่หลุดพ้นมันสักทีเพราะว่าจริงๆนิดหน่อยมี คิว อาร์ code สามารถสแกนมันไม่ใช่แค่หนังสือมันเป็นทั้งเวิร์กช็อปหนังสือ planner แล้วก็มีคอร์สให้คุณสแกนเพื่อเอาไปเรียนต่อได้ด้วยมีคลิปเยอะมากมี คิว อาร์ code เยอะมากเพื่อให้คุณไปเรียนต่อน่าจะมากกว่าเกือบสิบวิดีโอ วิดีโอหนึ่งน่าจะเกือบชั่วโมง เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ยังไงคุณก็ต้องเรียน ส่งต่อให้ลูกคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นไปเรียนกันได้ Best Year Ever ตอนนี้เป็น pre-order เท่านั้นนะคะล็อตสุดท้ายแล้วนิดหน่อยทำล็อตสุดท้ายน่าจะเหลือแค่ไม่เท่าไหร่ไม่กี่สิบเล่ม เพราะว่าเราต่อไปเราจะขายเป็นคอร์ส แต่ถ้าใครอยากมาเจอกันตัวเป็นๆนิดหน่อยมีแพ็คหนึ่งที่คุ้มมากก็คือมีทั้งรอบสดเป็นบัตรสัมมนา บัตรเข้าสัมมนาสด เจอกันตัวเป็นๆวันที่ สอง พฤษภาโรงแรมอาวานีรายละเอียดเดี๋ยวถ้าสมัครแล้วทีมงานจะส่งให้นะคะ แล้วก็ได้หนังสือด้วยได้สัมมนาด้วยแล้วก็มีคอร์สออนไลน์ด้วยดูได้ในแท็บเล็ตในโทรศัพท์ของคุณในคอร์สนั้นมีหนังสือที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เขียนใน iPad ได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้น่าจะรวมแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ทั้งเซตนี้ได้หนังสือด้วยได้รอบสดด้วยได้ไฟล์ด้วยอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ ทักได้ที่ ไลน์ แอดครูนิดหน่อย S I K R U N I Z Z N O I แล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก็ได้ แล้วก็ติดต่อทีมงานไปถามรายละเอียดได้ในนั้นนะคะ แล้วเราเจอกันวันที่ สอง พฤษภาคมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ